สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
เฮ้ยมินจอดจอดจอดก่อนดิ จอดมิน
เฮ้ยคิวไปไหนอะ
นี่เป็นพวกเดียวกับคนที่คิดจะฆ่าพ่อกูเหรอ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆฟังกูก่อนกูอธิบายได้ กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีปัญหากับพ่อมึง
มึงเพิ่งรู้เหรอ แล้วทำไมมึงต้องห้ามให้กูไปที่บ่อนขนาดนั้นด้วย หรือมึงกลัวกูรู้ว่ามึงทำงานให้เขาอะ มึงโกหกกูทำไมวะ มึงตอบกูไปดิ
คิวไม่ใช่ใจเย็นดิวะ กูก็ไปทำงานหาเงินไง หาเงินมาจ่ายคนที่เขาจ้างลักพาตัวมึงอะ กูก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันจริงๆว่าพวกมันเป็นใครแล้วกูพยายามไปลาออกแล้วเพื่อไม่ให้เขาสาวมาถึงตัวมึง กูทำขนาดนี้มึงยังไม่เชื่อกูอีกเหรอ
แล้วมึงจะทำเพื่อกูทำไมวะ เงินที่มึงไปคืนเขาอะ มึงก็ได้จากที่นี่ไม่ใช่เหรอมึงตอบกูไปดิ
นี่มึงคิดว่ากูเป็นคนแบบนั้นเหรอ ที่ผ่านมาไม่รู้จักกูเลยใช่ปะ
โห นี่โดนอะไรมาเนี่ยเขียวปั้นเลย
โอ้โอ้โอ้ อ๋อพอดีของหล่นทับอ่ะ แค่นี้ไม่เจ็บหรอกสบายมาก
แล้วไป นึกว่าเอาตัวไปบังกระสุนแทนพี่คิวเหมือนในบทนี่อีก
บังให้ก็ตายฟรี
แต่ถ้ามีคนจ้างอ่ะก็ไม่แน่
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่
ในสายตาเม่นอ่ะ ไอ้มินมันเป็นคนยังไงวะ
ก็เป็นเหมือนไอ้แจ็คในบทนี่แหละ ที่คอยแต่ปกป้องคนอื่น แต่สุดท้ายตัวเองเจ็บเอง
นี่เป็นหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุครับ เชื่อว่าคุณภูมิน่าจะตั้งใจเอามาให้คุณคชา
ขอบใจมากนะ ที่เตือนฉันเรื่องยาดา ไม่ต้องเสียใจหรอกอย่างน้อยนายก็เตือนฉันทันเรื่องที่ยาดาจะส่งคนมาเก็บฉัน ตรงจุดรับหลักฐานจากภูมิ
แต่ผมก็ช่วยคุณภูมิเขาไว้ไม่ได้
เดี๋ยวโทษตัวเองเลย หน้าที่สายตำรวจอย่างนายมันจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีของลูกชายเขา ฉันเชื่อนะ ว่าเราต้องตามจับยาดามาดำเนินคดีให้ได้ แล้วทางนายเป็นไงบ้าง ปลอดภัยดีนะ
จะไปไหน ตอนนี้คุณยาดายังไม่รู้ครับว่าผมเป็นสาย แต่มันก็เสี่ยงมากๆที่จะโดนจับได้
แล้วที่นายเรียกฉันมาวันนี้มีเรื่องอะไร
คุณยาดาเจอกับคุณคิวแล้วนะครับ ถึงคุณคชาคิดว่าการที่จะให้คุณคิวอยู่กับมินน่าจะปลอดภัยมากกว่าอยู่ที่บ้านแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมคิดว่า พวกเขาทั้งคู่ กำลังจะตกอยู่ในอันตรายครับ
แต่กูลงไปนอนข้างล่างแล้วกันนะ มึงจะได้สบายใจอ่ะ หรือมึงจะกลับไปนอนบ้านก็ได้นะ มึงไม่ได้ถูกลักพาตัวจริงๆสักหน่อย
ช่วยด้วย พ่อ พ่อช่วยผมด้วย แม่ แม่ แม่
แม่
แม่ แม่ แม่ แม่ครับ แม่ แม่
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ นอนซะไม่มีอะไรแค่ละเมอ นี่กูต้องกล่อมมึงนอนทุกคืนเลยใช่ไหมเนี่ยชีวิตกูถึงจะสงบ ไหวไหมเนี่ย คิว หายใจหายใจ
ถ้า
หายใจ
มีใครรักกู เหมือนที่มึงรักเม่นอะ ดีก็คงไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
มิน
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีปัญหา ไปกว่าวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ เป็นดังคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ ให้เป็นคำสัญญา ว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เรา
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้วกูอยู่นี่แล้ว
มึงโกรธกูอยู่ไม่ใช่หรอ
มึงต่างหากแหละที่โกรธกูอยู่อะ โอเคละมันไม่มีอะไรละกูไปก่อน
มิน ที่กูถามมึงอะ กูจะเชื่อใจมึงได้ยังไงอะ กูต้องการคำตอบจากมึงจริงๆนะเว้ย มึงช่วยตอบอะไรมาก็ได้อะ กูอยากเข้าใจว่า ทั้งหมดที่มึงทำอะ มันเพราะอะไรกันแน่ กูไม่อยากรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว กูไม่อยากตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอใครอีกแล้วมิน
กูไม่รู้นะว่ากูพูดไปแล้วมึงจะเชื่อกูไหมอะ กูเองก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ ไม่ชอบเห็นมึงร้องไห้ แต่ถ้ามึงเจ็บ กูคงเจ็บกว่าหลายเท่าอะ กูไม่รู้จริงๆว่าไอ้คิว แต่กูแค่ทนเห็นมึงเจ็บไม่ได้ กูไม่เคยโกหกมึงเลยนะ ไม่เคยเลยจริงๆ เรื่องอื่นกูอาจจะยังให้คำตอบมึงไม่ได้ มึงเชื่อใจกูได้นะ
มึงสัญญานะมิน ว่ามึงจะไม่ปล่อยมือกูอะ
กูสัญญา
แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัส เป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ ให้เป็นคำสัญญา ว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เรา จะมีแค่เรา
คนที่เขาจ้างเราลักพาตัวไอ้คิวอ่ะเขาตายแล้วว่ะแต่พ่อน้องอ่ะกัดคดีนี้ไม่ปล่อยเลย
มีอะไรที่กูพอช่วยให้มึงอารมณ์ดีขึ้นได้บ้างไหม
อะไรก็ได้อะ
นึกออกแล้ว